<laughs> สวัสดีค่ะ อะไรที่ได้ตังค์คือ happy หมดนะคะ เราทำงานด้วยสัมมาอาชีพสุจริต ไม่ได้ฉ้อโกงใคร ไม่ได้หลอกลวงใคร ไม่ได้เอาลูกมาเป็นสื่อหากินนะคะ ไม่เอาลูกมาเป็นตัวหาเงิน ไม่เอาลูกมาเป็นตัวเงินตัวทองนะคะ อืม เราทำเราทำด้วยสัมมาอาชีพสุจริตนะคะ อืม เก่งวันนี้เก่งมาก วันนี้เก่งมากค่ะ กลายมาเป็นนกผีเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเป็นนกกระจอก วันนี้มาเป็นนกผีเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ฮะ หืมอ๋อ มันไม่ได้แสดงฤทธิ์หรอกค่ะ มันแสดงความ ให้คนเห็น แสดงความ ให้คนเห็นแหมเมื่อวานว่าเขา วันนี้ทำเองเหรอคะ วัน
อีกทีสินายแม่ปุ๊กกี้
วัน
อะไรนะ อีกทีสิ ก็ยังฟังไม่รู้เรื่องอีกที
วัน
โอเคพอ เดี๋ยวเก็บความสงสัยไว้ในใจตัวเอง